เธอเห็นใช่ไหม ว่าทุกคนในโรงงานนี้ เขาทำงาน ทำงานหนัก ใช้แรงงาน ทำมาหากินเพื่อแลกกับเงินที่จะไปดูแลครอบครัวของเขา แต่ก็มีคนบางประเภทนะ ที่แค่เข้ามาเดินเล่นแล้วก็คิดว่า อยากจะเป็นส่วนร่วมในการที่จะเป็นเจ้าของโรงงานแห่งนี้ ฉันน่ะเจอคนมาเยอะ ฉันดูออก <laughs> นี่ เธอไม่เข้าใจอะไรเลยใช่ไหม หนังพวกเนี้ย เธอดูออกไหม ว่าอันไหนคือหนังแท้อันไหนคือหนังเทียม หืดูไม่ออกใช่ไหม ฉัน แค่มองไกลๆฉันก็ดูออกแล้ว ว่าอะไรมันคือของแท้อะไรมันคือของเทียม ตลอดเวลาที่ผ่านมาโรงงานของเรา มีความพยายามอย่างมาก ที่จะทำหนังปลอม ให้ดูเหมือนหนังแท้ แต่ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน มันก็ไม่เหมือน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะไม่ว่าจะยังไง หนังเทียม มันคนละชั้น มันไม่มีคุณสมบัติอะไรที่จะมาเท่าเทียมกันได้เลย
คุณพันพิษนี่เก่งจังเลยนะคะ เก่งมากด้วย มองอะไรแป๊บเดียวก็รู้เลย รู้ไปหมดทุกอย่าง ตัดสินเก่ง สิอยากเก่งอย่างคุณพันพิษจังเลยค่ะ เพราะจริงๆสิเองก็ เป็นคนชอบเอาชนะเหมือนกัน
สุรสิทธิ์เขามีประชุมสำคัญคงยังไม่เสร็จแล้วก็คงไปส่งเธอที่บ้านไม่ได้ เธอกลับไปได้ละ แล้วรองเท้าคู่นี้ ก็เก็บไว้ให้ดีนะ ถือเป็นของที่ระลึกที่ครั้งหนึ่ง เธอเคยได้มาเหยียบโรงงานแห่งนี้